สวัสดีนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตลาดน้ำ บางน้ำผึ้งนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันนะครับ นี่นะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับนี่ นี่ครับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูของกันดีกว่า มะม่วงนะครับมีมะม่วงด้วยนะ ขนุนนะฮะขนุน เดี๋ยวทุเรียนโห อันนี้ของดองนะครับนี่ ปลาสลิดปลาสลิด280นี่ครับปี ข้าวหลามนะครับนี่ข้าวหลาม ข้าวหลาม25 บาทอันนี้เป็ดนะครับเป็ด ย่างเป็ดพะโล้นะครับ เต้าหู้นมสดนะ โอ้โห นี่มีกรอบนะครับมีกรอบ สวัสดีครับนี่มีกรอบครับ อันนี้ก็คือตลาดวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับนี่ คนก็ เริ่มจะมาแล้วครับนี่เป็นขนมนะครับนี่ ตะโก้นะครับ โอ้โห โอ้น่ากินมากนะฮะ ขนมตะโก้นะครับนี่ ขนมสาลี่ฮะ โอ้ มะพร้าวใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อหน้ามะพร้าว หน้ามะพร้าวหน้าฝอยทอง นี่ฮะ ขนมสาลี่นะนี่ เผือก
ประชาสัมพันธ์นะคะรถของรถหมายเลขทะเบียนทเท่าสอทหาร8264
กุนเชียงปลาสลิด ว้าว มีกุนเชียงปลาสลิดด้วยนะครับ ขนมฝักบัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใบเตยค่ะ
อ๋อนี่ฝักบัว
โคกสิงคโปร์
ฝักบัวใบเตย นี่ขนมครกสิงคโปร์เฟรนช์ฟรายครับเฟรนช์ฟราย น่ากินมากเลย มีนักเก็ตด้วย สามถุงร้อยครับ3 ถุงร้อย กล้วยฉาบโดนัท น้ำพริกน้ำพริก อันนี้น้ำพริกอะไรครับเนี่ย
จะเป็นน้ำพริกปลาทูเนี่ย
อ๋อพริกปลาทูอ๋อ พริกปลาทูนะครับนี่ ชะอมปลาทู
น้ำพริกอะไรดีคะ
น่ากินมากครับพริกปลาทูมีผัก
อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูป่นเราใช้ปลาทูอย่างนี้ทำนะคะ
หอยอันนี้เนื้อหอยที่แกะแล้วใช่ไหมหอยจุ๊บเนาะ นี่นะแกงหอยขมนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านนะครับนี่ อันนี้เป็นโซนต้นไม้นะครับ กล้วยไม้ก็มีครับนี่กล้วยไม้ กล้วยไม้ เนี่ย โอ้อันนี้สวยนะครับนี่ ดอกไม้แปลกๆนะครับนี่ มีหญ้าแมวไผ่เงินนะครับนี่ ส้มโอทับทิมสยาม นะ
ของต้านอะมันไม่ได้ล็อกแต่ว่ามันชาแล้วชาแล้วแบบว่ามันกำมือไม่ได้
ทับทิมสยามนะครับ ว้าว นี่ฮะทับทิมสยามครับนี่ขาวน้ำผึ้ง กระท้อนก็มีครับนี่กระท้อน ดูปลาไหลปลาไหล โอ้โห ปลาไหลปลาหมอนะครับนี่ อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะสตอนะครับสตอ มีสตอด้วย อันนี้ไหลบัวนะครับอันนี้คือไหลบัวนะ เอาไป แกงส้มอร่อยนะครับ ชะอมมะระมะกรูดนะครับนี่ อันนี้ ดอกแครก็มีครับนี่ดอกแคร ปลาหมอไออันนี้ปลาบูปลาบู <laughs> อันนี้ปลาบูนะครับนี่ เอ้ยปลาบู นี่มะพร้าวกะทินะครับนี่ คือมะพร้าวกะทินะฮะ มะพร้าวกะทิเอามะพร้าวกะทิ นี่นะครับ น้ำปลาหวานก็มีนะน้ำปลาหวาน ปลาสลิดปลาวงนะครับ ปลากระดี นี่ฮะปลากระดีปลาวงนะครับ อะโวคาโดนะครับอะโวคาโด80 บาท ลูกไหนลูกไหนอร่อยครับ
อร่อยค่ะ
ลูกไหนอร่อย
อร่อยทุกลูก
อร่อยทุกลูกนะ อันนี้ลูกไหนอร่อยทุกลูกนะครับไม่ใช่ว่าลูกไหนที่อร่อยอร่อยทุกลูกนะ ถุงละ35 บาทนะครับไส้กรอกไส้อั่วเจ้าอร่อยนะครับนี่
ท่านลาพักร้อน2 อาทิตย์อ้อย
ไส้กรอกไส้อั่วนะครับเจ้าอร่อย นี่ฮะ
เป็นทั้งหมด8 ไม้นะคะ
ว้าว
อย่างละชุดหนึ่งมาอย่างละ
หมูล้วนนะครับหมูล้วนอันนี้ไส้กรอกกับไส้อั่วครับเนี่ยอันนี้ไส้อั่วเนาะ อันนี้คือไส้อั่วนะ ดูสิ อันนี้ไส้กรอก ว้าว ร้อนๆเลยนะครับนี่ โอ้ นะฮะอยู่นี่ นี่คือไส้อั่ว เดี๋ยวน้ำมันหยดติ่งๆเลยนะข้าวหมากนะครับข้าวหมาก20 บาทนะฮะอันนี้ข้าวหมากนะครับ ข้าวเหนียวตัด
ห่อหมกปลาเก๋า
อ๋อห่อหมกปลาเก๋าด้วย
ค่ะ
อ๋อ
เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะ
อ๋อไม่มีใครก็ทำนะเนี่ยป้าห่อหมกปลาเก๋าเนี่ยโอ้โหใช่ปลาเก๋ามันแพงมาก โอ้นี่นะห่อหมกปลาเก๋า
เนื้อทั้งนั้นเลยค่ะขายแค่50 บาท
อ๋อ ผมว่าไม่เก่านะถ้าเก่าคงไม่อยู่ในกระทงหรอก <laughs> ขอบคุณครับห่อหมกอ๋อเขามีจัดประกวดร้องเพลงด้วยนะครับนี่ ร้องเพลง สร้างสรรค์สังคมนะครับดนตรีในสวนนะนี่ โอ้ ทอดมันปลาอินทรีครับ
พรุ่งนี้มันมาทีหลัง พรุ่งนี้มันมาทีหลังเราก็ต้องรู้ดิว่าบ้านใคร
มันปลายปีครับพี่ร้อนๆเลยครับพี่
อย่าพูดอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเสียงเข้าไปในนั่นเขา
เอาฮะ
ทอดเงียบๆอย่าเออา
เงียบๆครับ
ทอดเงียบๆทอดเงียบ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กกะปิหลนใช่ไหม
เปรี้ยวหล่นครับ
เออนี่กะปินี่กะปิ
ปีคั่วเอ้ยป้ายไปไหนอ่ะ
อ๋อนี่กะปิคั่ว
กะปิ
กะปิคั่วป้ายไปไหน
เต้าเจี้ยวหล่นนะฮะนี่
ป้ายกะปิคั่วหายไป
อ๋อ
กะปิคั่วครับกะปิคั่ว
หากินยากนะครับกะปิคั่วเนี่ยใช่ใช่ไม่ค่อยมีคนทำ
หายากครับหายากครับ หมดปุ๊บนี้ก็หมดแล้วครับไม่มีใครทำขายแล้วครับ
ส่วนมากจะมีแต่คนโบราณทำ
ใช่
<laughs> นี่ฮะอ๋อนี่แกงขี้เหล็กนะครับ
นี่ข้าวต้มมัดใต้นะครับ20 บาทเองครับ
อ๋อนี่
เนี่ย20 บาทครับมัดตั้งแต่ตี
ข้าวต้มมัดใต้นะครับนี่
3นะครับแต่6 โมงครับ
<laughs> เสร็จ6 โมง
ครับ
โอ้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
มีถั่วค่ะ มีถั่วหวานมันเค็มแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเราจะไม่มีกล้วยอย่างนี้
อ๋อ อ๋อใช่อันนั้นมันเป็นข้าวต้มมัดอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ อันนั้นคือข้าวต้มมัดไส้มีไส้นี่มันคือ
ข้าวต้มมัดใต้นะครับมีแต่ข้าวเหนียวกับถั่ว
โยน ถั่วข้าวเหนียว
ปรุงรสแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราดูข้าวเกรียบปากหม้อ
20หรอ20จ้า
ก็ปิด นี่นะฮะ อ๋อสุกแล้วนะนี่ใส่ไส้ นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสด อ๋อฮะ โอ้ อ๋อ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วอ๋อนี่ครับ นี่นะฮะก๋วยเตี๋ยวหลอดแป้งสดนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ฮะ ทองหยอดฝอยทองอันนี้คือหมูสโรงนะครับ หมูสโรงนี่ถุงทอง อันนี้ถุงทองใช่ไหมป้าอันนั้นหมูสโรง
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
ตามนี้เลยค่ะ
อ๋อ ฮะ
แต่วันนี้ไม่มีกุ้งระเบิด
อ๋อกุ้งระเบิดนี่อันนี้ถุงทองครับกุ้ง
ต้องไปซื้อเขา
อ๋อครับ
แต่สองอย่างที่ป้าทำเนี่ยไปออกครัวคุณต๋อยมา
นี่ทำเอง อ๋อครัวคุณต่อยด้วยอ่าฮะนี่ หมูสโรงกับ
หน่อไม้พร้อมทาน
ถุงทองนะครับร้าน
อันนี้เอาไปผัดก็ได้
ป้าขาวนะครับนี่ร้านป้าขาวไปออก รายการครัวคุณต่อยมาด้วยนะนี่ อู้ อันนี้พร้อมทานเลยนะนี่ดูคุณป้ากำลังห่อ โอ้ เดี๋ยวนี้ซื้อไปปุ๊บกินได้เลยไม่ต้องไปนั่งห่อเองเนาะ
ได้พร้อมทาน
พร้อมทานเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเมี่ยงคำ
ชิมได้นะคะ
25 บาทนะครับนี่
อร่อยของเราสูตรโบราณค่ะ
ซื้อไปปุ๊ บใส่ปากกินได้เลยอร่อยเลยนกพก แป้งโม่เตาถ่านด้วยนะครับนี่ ว้าว ข้าวต้มมัด กะละแมฮะถั่วอันนี้ ข้าวมันส้มตำ
ใช่ข้าวมันยังไม่เสร็จเลย
บะ ยังไม่เสร็จ ข้าวห่อใบบัวก็ยังไม่มี
ยังไม่มีข้าวใบบัวยังฝนยังแรง
อันนี้ อ๋อมีใบแห้งอยู่ต้องรอให้มัน
ใบ
นี่
<laughs> มันไม่มีเวลาทำ
อ๋อนี่ครับ ข้าวมันส้มตำนะครับนี่
ข้าวมันส้มตำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นชุดใบทองหลางอย่างนี้
ชุดเท่าไหร่ครับ 40 บาทนี้ฮะ
นี่40 บาทเองพี่จะได้ข้าวไปด้วยส้มตำไม่เผ็ด
ข้าวมันส้มตำนะ ส้มตำไทย
ใช่เป็นส้มตำไทยอะครับ
โอ้นี่นะ ต้องคนรุ่นเก่าๆนะก็พวกเด็กใหม่ๆมันก็
มันไม่มีแล้วไม่ใช่ข้าวมันไก่นะ
กินไม่เป็นด้วย ใช่เด็กสมัยใหม่กินไม่เป็นถ้ารุ่นเก่าๆก็จะ
ไม่เป็น ถ้ารุ่นเก่าๆก็
ใช่ใช่นี่นะ
ต้องไปหาซื้อที่ไหนหาซื้อยาก
ก็หายากด้วยนะไม่ค่อยมี
ใช่ไม่มีใครทำแล้ว
นะครับ ข้าวมันส้มตำนะครับ
ข้าวมันส้มตำไทยนะครับคำว่าไทย
ส้มตำไทยด้วยไม่ใส่ปู
ไม่ใส่ปูไม่ใส่ ปลาร้านะครับ
<laughs> ครับ
เป็นส้มตำไทยอะครับ
ขนมดอกสโหน่ครับนี่หากินยากแล้วนะสมัยนี้
ดอกสโหน่ข้าวเม่าคุก
อ๋อนี่ข้าวตัง ข้าวตังนะตั้ง
เขาตั้งหน้าตั้งอันนี้เป็นเมี่ยงลาวนะ
เมี่ยงลาว เมี่ยงลาวมีเมี่ยงลาวด้วย
หน้าตั้งก็ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จอะไรเลย
เขาลูกค้ามาสั่งไป10 ชุด
มีที่เสร็จก็คือไข่นี่แหละ
ไข่เนี่ยเสร็จพร้อมจะไปตลอดเวลา
ไข่พร้อมไป ไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดอันนี้
แกงไตปลาจ้า
แกงไตปลาอันนี้แกงขี้เหล็กนะครับขี้เหล็ก
ค่ะพี่เหล็ก
พะโล้
โอ้แกงส้ม
โอ้แกงส้มนี่กุ้ง
จ้ะ
ตัวโตๆเลยนะนี่
นั่นแกง
อันนี้หากินยากครับนี่
จ้า
อันนี้คือแกงบอนนะนี่ ต้องคนทำเป็นด้วยนะ
ใช่
นี่นะครับแกงบอนนะฮะ
ทำไม่เป็นก็ขันหน้า
ใช่ใช่ครับ อันนี้แกงหน่อไม้ครับแกงเหลืองแกงเหลืองครับ อันนี้คือ นี่นะฮะแกงบอนนะครับ ขอบคุณครับนี่ ขนมไทย จ่ามงกุฎ อันนี้คือขนมไทยนะครับนี่ ขนมอลัวอ๋อนี่ฮะ สวยๆครับ ผักนะครับผักพื้นบ้านนั่นเอง สายบัวถั่วฮะ มะละนะครับไข่เน่า อันนี้ไข่เน่านะ นี่ฮะ นี่เห็ดตะโก้ นี่ตะโก้นะ
ขาดเปล่าไม่ต้องมี
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs>
ร้านกล้วยไปข้างหน้า
เอาปลาดุกออกเอาของขาไม่หอม
ตะโก้นะครับมีตะโก้ เดี๋ยวมาดูปลาต้มเค็ม ใช่ไหม ปลาตะเพียน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ตะเพียนต้มเค็ม
ปลาตะเพียนต้มเค็มหวานนะครับก้างเปื่อยด้วยนะ กี่วันครับเนี่ยกว่าจะได้กิน
วันพฤหัสนะคะมาอย่างนี้ยังจะต้องมา
โอ้โห โอ้ตุ๋นอีก
คุมไฟไว้อะ
อ๋อนี่นะฮะ ไม่ได้กินง่ายๆนะครับกว่าจะได้กินโอ้โหหลายวันเลยนี่ฮะ
หาซื้อยากด้วย
ด้วยหาซื้อยากด้วย
ปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
ได้ อ๋อปลาตะเพียนนะเนาะ
ค่ะ ตัวเท่าไหร่คะ
นี่นะฮะ
ตัวละ80ไข่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ 2 ตัว
แต่ ครับนี่
140
ใส่เสื้อผ้านะเสื้อคอกระเช้าเสื้อเด็กนะฮะในชุดเด็ก ว้าวเนี่ย ชุด
ชวนล่วงหน้าเลยนะครับ ก็
ทุเรียนนะครับทุเรียน
กรกฎานี้ก็จะมีวันหยุดสำคัญสำคัญนะฮะวันหยุดสำคัญสำคัญเลย ในวันที่ 28 วันเฉลิมพระชนมพรรษานะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานี่เองแล้วก็หยุดยาวเลยครับ 28 29 30นะ
เยลลี่ตักนะครับนี่ โอ้
อันนี้แพลนตารางเมนูวันหยุดของเดือนกรกฎาคมเดือนถัดมาครับโอ้วันนี้ก็จะมีวันหยุดหลายช่วงด้วยกันครับสำหรับเดือนสิงหาคม ก็จะเป็น
คนเริ่มมาเยอะแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นโซน
แล้วก็วันสำคัญ
ขายเสื้อผ้านี่เชื่อ
ด้วย
กางเกงช้างนะครับเนี่ย
สิงหาคมครับวันที่ 1เป็นวันอาสาฬหบูชาแล้วก็ต่อด้วยวันเข้าพรรษาครับ
กางเกงช้างกำลังดังนะครับนี่ ว้าว
ตรงกับวันอังคารตรงกับวันพุธหยุด 2วันติดต่อเลยนะ
แต่ผ้าไม่เหมือนกันผ้า
นี่ก็จะขายเสื้อผ้านะแถวนี้ โอ้นี่ ผลไม้เคลือบน้ำตาล นะฮะ เนี่ย โอ้ นี่ฮะ นี่นะ40 บาทนะครับนี่สาหร่ายพวงองุ่น สาหร่ายพวงองุ่นนะครับนี่ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้ปลา ซิวฮะ ปลาซิวแก้วทอดกรอบนะครับร้านนันทวันนั่นเอง นี่ฮะ
นี้นำเสนอเลยนะครับการนวดแก้อาการในเรื่องของการปวดเมื่อยที่เรื้อรัง
นะครับกล้วยตากกล้วยตาก กล้วยตาก
เรามีหมอชั้นเลิศนะครับฝีมือ
60 บาทนะครับนี่
แล้วก็มีงานนวัตกรรมใหม่ใช้ธัญพืชแล้วก็ความร้อนยิงโฟกัสจุดเมื่อย
กายศาสตร์นะครับนี่กายศาสตร์
เนี่ยผมบอกว่าสุดยอดมากๆก็เรียนเชิญได้แล้วประกวดได้รางวัลระดับประเทศ
โอ้มากระลองจิ๋วก็มีครับ
อาจจะเข้าสู่ Top Award แล้วระดับโลกเลย ก็ด้วยความสามารถของชุมชนชาวบ้านตำบลบางน้ำผึ้งของเรา และได้รับการส่งเสริมขับเคลื่อนจากสบายครับกิจกรรมโอท็อปนะป้อนนมปลาคาร์ฟงานศิลปะให้อาหารแพะแกะปลาหมูแคระกิจกรรมท้ายสุดนี้
ขนมนะครับขน มนี่ เกลือ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับนี่
ก็ต้องทำให้ได้ทุกคนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับนี่
เนื่องด้วยธรรมชาติตอนนี้เสื่อมโทรมไปเยอะแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ด้วยความเจริญเติบโตของเมืองและก็มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยนะครับ
ข้าวต้มมัดใต้นี่ขน
ขยายเผ่า ก็มีการทำลายธรรมชาติมากขึ้นแต่เราไม่อยากให้มันสูญหายไป ก็อยากให้ลูกหลานเราได้มีโอกาสได้มีอากาศที่
มฟักทอง ขนมฟักทอง
ลมหายใจ
ขายเท่าไหร่
โล่งปลอดสบายๆ
ฮะ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเราก็เลยอยากเชิญชวนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย
เอา 20 บาท3 อัน
ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติ ป่าไม้และก็น้ำ
นี่ใส่ไส้อะไรนี้ครับ
ในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งของเราก็เลยรวบรวมเกษตรกรชาวสวนครับมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ฮะ
73 21หรือ20
ของ เมนูเกษตรครับให้นักท่องเที่ยวได้อุดหนุนกันไปปลูกกันไว้ที่บ้านคนละต้นสองต้นนะไม่ว่าจะเป็นไม้ให้ผล
20หรือ 21 ขอบคุณครับ
ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต่างๆหรือแม้กระทั่งไม้ยืนต้น
นี่ฮะ ขนมฟักทองครับ
ก็เชิญชวนทุกคนทุกท่านนะครับอุดหนุนต้นไม้กับไปปลูกบ้านคนละต้นสองต้นนะครับ
ขนมกล้วย นี่ฮะ นี่ครับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับนี่
ครับขออนุญาต
บาร์บีคิวก็มีนะครับนี่
ท่านนักท่องเที่ยวสักครู่หนึ่งครับพอดี
ก็
รถสองคันเนี่ยนะครับ
โอ้นี่บาร์บีคิวนะครับ
เจ้าหน้าที่จราจรแสดงความห่วงใยถึงท่านนะครับขอความร่วมมือด่วนเลยฮะ
ยำปลาหมึกเจ้าอร่อยนะครับนี่
กลับไปที่รถด่วนเลยนะครับคู่กรณีรออยู่ รชดาชอช้าง
ห่อหมกทะเลนะครับนี่กุ้งหอยปูปลา
3773ครับ รชดาชอช้าง 3773ครับขอความร่วมมือทั้งสองคันนี้ครับกลับไปที่รถด่วนเลยครับด่วนเลยเนาะ
ห่อหมกกุ้งนะครับ
2ขอไข่กระสิ่ง 1850ครับ
30 บาท
รชดาชอช้าง
ขนมปลากิมไข่เต่านะครับนี่
รชดาชอช้างนะครับ
ว้าวนี่ขนมปลากิมไข่เต่านะ
3773ครับขอความร่วมมือจากท่านครับ กลับไปที่รถด่วนเลยครับ ขอบคุณครับ
20 บาท3ถ้วย100นะครับนี่ปลากิมไข่เต่า
ร่วง บัตรประชาชนหาย ก็สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่อบตนะครับตอนนี้บัตรประชาชน
250 นะครับ ปูใช่ไหมครับ ผ่าแล้วแกะแล้วเนาะ
หายไปเลย
ผ่าครึ่งแล้ว
ก็ยังไม่มี
ปูไข่นะครับปูไข่
เจ้าของบัตรมาแสดงความจำนงเลยนะฮะ
250อันนี้กุ้งย่างนะครับ
มาแสดงความต้องการของท่านนะครับเพื่อแบบ
โหกำลังเผาเลย
จำไม่ได้ไปร่วงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบัตรประชาชนของใครที่ร่วงหายไปแล้วยังหาไม่เจอเนี่ยแล้วอยากได้คืนใหม่
กุ้งเผาฮะ
ท่านสามารถมาเช็คได้นะครับเผื่อจะเป็นบัตรของท่าน
หมูสะเต๊ะก็มีนะครับหมูสะเต๊ะ
ก็ตอนนี้บัตรประชาชนที่อบตบางน้ำผึ้งของเราเนี่ยมีหลายสิบใบเลยฮะแต่ยังไม่มีตัวตนแสดง
กำลังย่าง
ความเป็นเจ้าของนะครับ เผื่อท่านกลับมาใหม่ได้กลับมาอีกรอบหนึ่งลองมาสอบถามได้ที่อบตนะคร
นี่นะครับ หมูสะเต๊ะนะครับหัมูสะเต๊ะ
บ
ไม้ละ7 บาทนะ10 ไม้70ครับ นี่หอยเชลล์หอยเชลล์ หอยเชลล์ย่าง อันนี้แมงกะพรุนใช่ไหมครับเนี่ย อ๋ออันนี้แมงกะพรุนเนาะ หอยเชลล์ฮะ โอเคครับขนมถ้วยนะครับนี่ขนมถ้วย ขนมถ้วย โอเคนะครับนี่รถเยอะมากเลยนะวันนี้และนี่ก็คือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับที่ พระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับนี่วันนี้วันอาทิตย์นะ คนก็เยอะนะครับวันนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ ร้านอาหารร้านขายของร้านขาย กับข้าวเราก็มีเยอะนะครับมีร้านขายขนมอะไรมีเยอะแยะนะครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะครับเขาจะเปิดเฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจังหวัดสมุทรปราการนะคะอำเภอพระประแดงนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ